สำหรับเคสตัวนี้นะครับ มันคือ High หรือว่า Hitec วาย สี่สิบ ถ้าเท้าความเนี่ย วาย สี่สิบ มันเกิดมาสักประมาณ สอง ปีกว่า รวมๆสามปีได้แล้ว ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มันจะประมาณนั้น มันออกมานานก็จริง แต่ด้วยความที่ว่ารุ่นพี่อย่าง Hyte วาย เจ็ดสิบ Hyte วาย เจ็ดสิบ Touch รวมไปถึง Hyte วาย หกสิบ มันอยู่ในกระแสช่วงนี้ วาย สี่สิบ ก็เหมือนจะแบบกลับมาได้ในระดับหนึ่ง แต่ต้องบอกนะครับ วาย สี่สิบ ราคามันค่อนข้างสูง มันประมาณ ห้าพัน กว่าบาท เพราะอะไร เพราะมันมี Riser พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ มาให้เลย ไอ้ค่า Riser นี่แหละมันแพงนะครับ ถ้าเกิดเราไปซื้อ Riser แยกถ้าเป็น สี่จุดศูนย์ นะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณสักพันกลางๆ ถึงพันปลายๆ แล้วแต่ดีไซน์ แล้วแต่แบรนด์นั้นๆด้วยนะครับ ว่าจะทำหน้าตาออกมาประมาณไหน ความหนาความยาวของตัวสาย riser มีผลหมดในเรื่องของราคา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราตีว่าสาย riser สี่จุดศูนย์ ราคาประมาณสัก พันเจ็ด พันแปดร้อย ตัวเคสนี้ก็จะมีราคาประมาณสัก สามพัน คุ้มไม่คุ้มอันนี้อยู่ที่คนแหละ ทีนี้สเปคของเครื่องนี้เนี่ยจบที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสี่พัน เป็น Intel Core ไอ ห้า สิบสาม สี่ร้อย เอฟ นะครับ การ์ดจอแพงตรงนี้ครับ การ์ดจอเป็น สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super การ์ดจอนะวันนี้ก็เท่าไหร่นะ สี่หมื่น ฝ่า สี่หมื่น ต้นๆนะครับ แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อสำหรับ สี่ศูนย์แปดศูนย์ Super นะครับ ตัวนี้คือ Zotac Trinity Black เป็นสีดำล้วนนะครับ ถ้าเกิด Zotac Black เนี่ย cover แล้วก็เพลทตรงพัดลมเนี่ยจะเป็นสีดำ แต่ถ้าไม่ใช่รุ่น Black นะครับ มัน Zotac เนี่ยมันจะออกเป็นสีแบบทองเข้มๆ อมน้ำตาลเทาๆ อะไรประมาณนั้น แต่พอเป็นรุ่น Black ปุ๊บ คือมันดำล้วน heatsink ลมที่อยู่ในเครื่องเนี้ยไม่ค่อยได้เห็นมากสักเท่าไหร่ครับ แต่ราคาไม่แพงนะ ราคาไม่ได้สูงเลย Zalman รหัสยาวนิดนึงครับ C N P S เก้า X โอ้โห ชื่อโคตรยาว เอาไว้ง่ายแล้วกัน เรียกมันว่า Zalman Performa แล้วกัน เพราะมันมีคำว่า Performa อยู่ในรุ่นของมันด้วย Black ครับ และเราไม่ได้ใช้พัดลมเดิมของ Heatsink ที่มันแถมมาให้นะครับ พัดลมเดิมของ Heatsink เนี่ยถูกย้ายออกไปใส่เป็นพัดลมดูดออกหลังเครื่องแทน ส่วนพัดลมที่เห็นอยู่นี้คือ ดี เอส สิบสอง ครับ Gamers Lab ใส่แทนเข้าไปในที่พัดลมเดิมของ Heatsink และก็ใส่เข้าไปตรงที่ด้านบนของตัวเคสด้วย สาม ตัวเพื่อดูดออก ส่วนไอ้สองตัวที่ดูดเข้าอยู่เนี่ยมันคือ Corsair รหัส เอ เอฟ หนึ่งสองศูนย์ Elite สีดำแบบไม่มีไฟครับ สองตัว เครื่องนี้ลูกค้าไม่เน้นไฟเลย ถามว่าแรมเป็นแรมอะไร แรมตัวนี้คือแรมของ ADATA เอ็กซ์ พี จี นะครับ มันคือ Lancer อาร์ จี บี Black เป็นแรมสีดำมีไฟ อาร์ จี บี ข้อดีของแรมรุ่นนี้คืออะไรรู้ไหมครับ มันมีโปรแกรมของมันเองในการปรับไฟเล่นไฟ ซึ่งเมนบอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ด ASRock พี จี Lightning เป็นซีรีส์ประหยัดราคาไม่แพงไม่เน้นไฟ และมันไม่สามารถที่จะรองรับการลงซอฟต์แวร์โปรแกรมที่เป็นไฟของ ASRock ได้ ไอ้ Polychrome ลงไม่ได้นะครับ เพราะว่าบอร์ดรุ่นนี้ไม่ support แต่ว่าด้วยความที่ว่าตัวแรมมีซอฟต์แวร์ของมันเอง ก็เลยสามารถทำให้ปรับไฟได้ปรับเอฟเฟกต์ได้ผ่านโปรแกรมของตัวแรมเองได้เลยนะครับเมนบอร์ดผมบอกไปแล้วนะครับเป็น ASRock ชื่อรุ่นคือ บี เจ็ดหกศูนย์ พี จี Lightning Support RAM ดี ดี อาร์ ห้า เอส เอส ดี ในเครื่องนี้นะครับโอ้เป็นแบรนด์ใหม่ที่เพิ่งทำตลาดในบ้านเราได้สักระยะหนึ่งครับไม่นาน Lexar Lexar เอ็น เอ็ม เจ็ดเก้าศูนย์ สอง เท speed ของ เอส เอส ดี ตัวนี้คือ เจ็ดพันสี่ร้อย นะครับอ่ะทีนี้ดูรายละเอียดเคสนิดนึง Hyte วาย สี่สิบ เป็นเคส Fish Tank หรือเป็นเคสทรงตู้ปลา แต่จะไม่เหมือน Y อ่าไม่เหมือน วาย หกสิบ ไม่เหมือน วาย เจ็ดสิบ รุ่นพี่ วาย หกสิบ วาย เจ็ดสิบ เนี่ยมันจะตัด สี่สิบห้า องศาที่ขอบด้านนี้ แต่ วาย สี่สิบ ไม่ใช่ครับ มันเกิดมานานแล้ว วาย สี่สิบ มันเหมือนแบบ Fish Tank นำร่อง ซึ่งเจ้า วาย สี่สิบ ตอนที่มันเกิดใหม่ๆเนี่ย มันไม่โด่งดัง พูดตรงมันไม่โด่งดังเลย เพราะณวันนั้นมีทั้งเหรียญลี่ โอ สิบเอ็ด มีทั้งอะไรต่อมีอะไรที่มันมาเป็นแนว Fish Tank เป็นแนวตู้ปลาเนี่ยเยอะ แล้ว โอ สิบเอ็ด ดังมากเนาะตอนนั้นนะครับ เพราะว่าดีทรงดีไซน์ฟังก์ชันอะไรมันค่อนข้างที่จะครบครันนะครับ แล้วก็ราคาก็ก็ไม่ได้สูงมากนะอาพูดตามตรง สามพัน กว่าบาท ถือว่าถูกสำหรับเหรียญลี่นะตอนนั้นนะครับ เลยทำให้ วาย สี่สิบ ไม่โด่งดังในช่วงนั้น แต่พอมาเป็น วาย หกสิบ กระแสมาเลยครับ ด้วยความที่ว่าแม่งตัดแล้วเตี้ย แล้วดีไซน์เป็นแบบเขาเรียกว่าเป็น two chamber เป็น สอง ห้อง สอง ห้องคืออะไร chamber แรกคือฝั่งนี้ฝั่ง component ก็คือด้านหน้าที่เราเห็นนี่แหละนะครับ แล้วก็เอาย้ายตำแหน่งในการติดตั้ง power supply ปกติของเคสที่อยู่ด้านล่าง ย้ายไปไว้ด้านหลังนะครับ ย้ายไปไว้ด้านหลังทำให้มันมี สอง ห้อง สายข้างหน้าก็จะแบบดูไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ แต่สายจะถูกย้ายไปที่ chamber ด้านหลังในส่วนของ power supply แทน มันจะเป็นแน่นด้านหลังแทนนะครับ วาย สี่สิบ ยังคงเป็นแบบปกติอยู่ก็คือจะมี cover power supply power supply ใส่อยู่ด้านหลังของตัวเครื่องที่ด้านล่าง ข้างหลังเป็นแบบนี้โอ้โล่งว่ะ <laughs> โล่งดีจังเลย อ่ะ power นะครับ เป็น เอ็ม เอส ไอ เอ แปดห้าศูนย์ จี แอล เห็นไหมฮะว่าตำแหน่งมันคือตำแหน่งเดิมๆเลย ผมเดาว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งแหละ ที่ทำให้ user น่าจะมองว่า วาย สี่สิบ ไม่ได้แตกต่างอะไรจากชาวบ้านมากสักเท่าไหร่ เพราะรูปทรงมันคือเคสปกติทั่วๆไปนะครับ อันนี้อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนแหละ แต่ไฮก็คือไฮอะครับ แบรนด์มันมาดังในช่วง วาย หกสิบ วาย เจ็ดสิบ นะจ๊ะอ่าโอเคนะครับ คืนนี้ เจ็ดหมื่นสี่พัน กับอีกประมาณ สามร้อย บวกลบมากบวกลบน้อยขึ้นอยู่ช่วงเวลานั้นๆด้วย ลองดูแล้วกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเป็นหนึ่งแนวทางไม่ได้หมายความว่าผมทำคลิปนี้แล้วคุณจะต้องมาซื้อ วาย สี่สิบ คุณจะต้องมาทำเครื่องประกอบเครื่องที่เป็นเคส วาย สี่สิบ ไม่ใช่ แต่ทำให้ดูเพราะว่า วาย สี่สิบ เนี่ยถ้าว่ากันไปตามตรงเลย เครื่องนี้น่าจะเป็นเครื่องแรกที่ใช้เคสรุ่นนี้นะครับ ลองดูนะครับ สีสันของเคสไฮหรือไฮเตะก็มีให้เลือกหลักๆเนี่ยดำมีแน่ๆดำสนิทนะครับ มีขาวดำบ้างบางรุ่น ขาวล้วนเลยมี แล้วก็อาจจะมีสีพิเศษนิดนึง เอ่ออะไรนะ มีแดงดำ เอ่อมีอะไรอีกนะ พาสเทลนะครับ ชมพูพาสเทล ฟ้าพาสเทล อะไรทำนองนั้น ถ้าชอบสีที่มันแปลกๆ แหวกๆ ไฮพอมีให้เลือกได้อยู่บ้างนะครับ บางรุ่นบางสี ลองดูแล้วกัน เพราะว่าไฮเป็นเคสอีกแบรนด์หนึ่งที่ราคาไม่ได้ถูกนะครับ แต่บางทีก็ต้องดูด้วยว่าไอ้ความไม่ถูกนั้นเนี่ย มันมีอะไรใส่เข้ามาบ้าง ย้อนกลับไปในตอนต้นที่ผมพูดถึง วาย สี่สิบ ราคามันค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ ถ้ามองผ่านๆไม่รู้สึกอะไร แต่ถ้าเกิดมองลึกๆลงไป จะเห็นไส้ในมันครับ คือไอ้สาย riser นั่นแหละมันแพง แล้ว riser ของไฮเนี่ยทำลูกเล่นมาด้วย มีตรงนั้น มีตรงนี้ มี cover มีฝาปิด แม่งดึงราคาได้เลย ตามนี้ครับ อยากได้อะไรประมาณไหน หรืออยากได้ feeling ประมาณนี้ เอามาบอกกันได้นะครับ หลายๆอย่างมันก็คือสามารถปรับเปลี่ยนได้หมดแหละ ผมเห็นหลายๆคนคอมเมนต์ถามเข้ามาว่า สมมติเวลาโพสต์เครื่องไปสักเครื่องนะตั้มก็จะมีคอมเมนต์ประมาณว่า ถ้าเป็น Intel ตัวนี้เท่าไหร่ ถ้าเป็น เอ เอ็ม ดี ตัวนี้เท่าไหร่ ถ้าใส่การ์ดจอตัวนี้เป็นเท่าไหร่ จริงๆแล้วอะอยากให้คุยแบบลงลึกรายละเอียดครับ คุณจะได้ของ คุณจะได้การใช้งานที่มันตรงเป๊ะๆตามใจจริงๆ เพราะถ้าเกิดมาเปลี่ยนบางอย่าง แล้วมาถามราคา ผมบอกตามตรงเลย คุณไม่ได้ของที่คุณต้องการหรอก คุณไม่ได้สเปคที่คุณอยากได้จริงๆหรอกนะครับ มาคุยเลยครับ อยากได้แบบไหนพร้อมเมื่อไหร่ ทักมาได้เลยครับ Commix รับจบทุกรูปแบบครับผม